สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา เล่นนะครับ skin พิเศษของ Lauriel นะครับก็คือ ราหูนี่แหละครับเป็น skin ไทยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ ผมจะมา ทดสอบนะครับเล่นตัว Lauriel ใน skin ราหู ให้ดูนะครับว่า สนุกยังไง มีสีสันยังไงนะครับ ก็ skin ตัวนี้นะครับก็จะเป็น skin ไทยเนาะแล้วก็ คนพากย์ ก็จะเป็นคนไทยนะครับก็จะมีหมายความว่า สีสันในแบบของ skin ไทยนะครับ ก็เท่าที่ดูก็ Lauriel ก็มี skin เยอะแยะมากมายนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆในเกม ROV นะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ2 skin เนาะ โอเคครับก็ โอเค ข้อความเข้ามา <laughs> โอเคครับก็ในเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่ ยังไงอะ ผมก็จะเตรียมเอาไว้นะครับสำหรับไอตัว Lauriel จะจัดเตรียมเอาไว้ให้พี่น้องดูนะครับว่า ฮีโร่สาย mage ตัวนี้ผมเตรียม item พลังแฝง rune ยังไงนะครับก็ พี่น้องก็เข้าไปดูได้เลยเดี๋ยวผมจะกดให้ดูละกันนะครับผมก็จะเป็นรองเท้ากันเวท อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ ก็จะเป็นพลังโจมตี60ความเร็วโจมตี 30% แล้วก็ดูดเลือดนะครับผม ประมาณ 10% นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือไอ้ตัวนี้จะเน้นเป็นพวก อะไรนะพวกพลังเวทใช่ไหมครับไอตัว Lauriel ก็เป็นสายเวทฉะนั้นผมก็เลยเลือกตัวนี้อโพคาลิปนะครับ180 พลังเวท 10% ลด cooldown 5% ความเร็วขึ้นที่นะครับตัวนี้ก็คือพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันจะเพิ่มความเสียหายเวท ประมาณ 80% นะครับแล้วก็เสียหายทางกายภาพ 30% ส่วนตัวนี้นะครับมันจะมีทั้งกันเวทกันเกราะอย่างละ100แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตให้เรา ประมาณ 1,200 นะครับ ถัดมานะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับก็จะเป็น 20% ลด cooldown นะครับจะทำให้เราใช้ skill ได้ <coughs> เร็วขึ้น แล้วก็เกราะ 360 นะครับ <coughs> อันนี้เกราะเยอะนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็น240 พลังเวทนะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็จะเพิ่มพลังเวทเท่าตัวเลย นี่เป็น item ที่ผมเลือกเอาไว้สำหรับ Lauriel เนาะ ส่วนพลังแฝงนะครับก็จะเป็นแนวๆนี้ก็คือตายเกิด ประมาณ 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็น Damage Boost นะครับ <coughs> ก็จะเน้น Damage แล้วก็ rune นะครับ พี่น้องดูได้เลยว่าผมก็ใช้ rune แนวๆนี้แหละนะครับ เติมให้ครบทุกอัน 90% นะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการเล่นของเรา ส่วน skin ผมก็จะใช้ sprint นะครับเห็นไหมตัวนี้จะวิ่งเร็วที่สุดในเกมนะครับ โอเค เราจะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะ เข้าไปเล่นโหมดคลาสสิก 5v5 เลยนะครับ โอเค ผมจะกดเข้าไป เซิร์ฟไทยใช้เวลาไม่นานนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้เล่นแล้วครับ โอเค มาละ ผมก็กด แล้วก็จะต้อง รีบไปกดตัว Lauriel นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว เพื่อนๆก็จะแย่งจะชิงไป ต้องเละต้องรีบเลยนะครับ ผมก็ ชิงมาได้ละ ก็ Lauriel ก็จะอยู่ประมาณเลนกลางนะครับ เห็นไหมว่า skin ก็สวยสดงดงามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นตัวนี้กันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรนะเขาเรียกว่า มันจะมีสีสัน เป็นยังไงแบบไหนนะครับสำหรับพี่น้องหลายท่านก็คงจะได้ skin ตัวราหูตัวนี้มาจากกิจกรรมฟรีนะครับ ก็ผมคิดว่าหลายคนก็คงได้นะครับ แต่ถ้าหลายคนก็อาจจะ ไม่ได้ทำกิจกรรมในภายหลังผมคิดว่าเขาน่าจะเปิดให้ซื้อได้อยู่นะครับทีนี้ กิจกรรมฟรีผมก็ไม่พลาดนะครับ ที่จะทำกิจกรรมไม่ครบแล้วก็ได้ตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันแล้วครับ จะเข้าสู่ เกมเข้าสู่ห้องนะครับ พี่น้องรอสักครู่นะ เดี๋ยวเราจะได้เล่นกันนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยว เราจะได้รู้นะครับว่าไอ้ skin Rahu มันเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวลองเล่นดูก็คงจะรู้เนาะ ครับ ก็สำหรับ ROV ในคลิปครั้งนี้ผมเล่นผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผม ก็อาจจะยังไงผ่าน แอปจำลอง Android เพราะว่าถ้าไปเล่นใน หมายความว่า PC มันก็ไม่มีให้เล่นนอกจาก ต้องโหลดแอปจำลอง Android มาถึงจะเล่น ROV ได้นะครับผม เกม MOBA ในมือถือ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
ทุกอันนะครับ ก็จะใช้ตัวจำลองนี่แหละ ในการเล่น ครับ อ่ะไป โอ้ยยังไงเนี่ย <laughs> ผมก็ลืมนะครับ
Lauriel ตัวแม่ เล่นกลาง
โอเค อันนี้ผมปรับ ให้มันได้สักประมาณไม่เกิน 60 fps นะครับ ก็มันจะได้ไม่กระตุกมาก
ปีกของข้าจักทำลายทุกสิ่ง
โอ้โห เดี๋ยวโอ้โห ตาย นี่มันขยันเหลือเกิน โอเค เฮ้ย จะปุ๊บ น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ี่นะครับ โอ้โห ตาย ไม่มีใครมาช่วยเลย
First blood.
เฮ้ยพอนี่นะครับ
โบยบินเร็วรุดหยุดปักษา
อือหือ นี่นะครับ skill
ราหูกลืนกินสิ้นชีวา
นี่ เฮ้ย นี่โอเค มาละสอนศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวไปช่วยหน่อยไปช่วยไวโอเลตหน่อย นี่นะครับ
Have defeated
ศพแรกผ่านไปนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูว่ามีศพที่2ไหมขอดูหน่อยนะครับผม นี่นะครับ โอเคไหลลื่นดีนะครับ
Ally has been defeated.
จุ๊บนี่นั่น ต้องช่วยกันนะครับผม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่โอเคอุ้ยตายละ เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
An enemy has been defeated.
โอเคเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนละกัน ไม่ปลอดภัยนะครับ อ่ะไปต่อครับแหม
เทพีของพวกเจ้าอยู่นี่แล้ว
เดี๋ยวค่อยๆเล่นไปเนาะ เดี๋ยวผมเอาลูกศรเมาส์ ออกไปก่อน เดี๋ยวมันจะไม่มันนะครับ น
เทวีรับี่ไร่
เอาไป
ย้ายกายา แมตช์นี้ใครจะมง
พี่น้องกดตามผมนะครับกด skin เขาเรียกว่า กด skin 2ก่อนแล้วค่อยตามด้วย อะไรนะ ตามด้วย skin 1นะครับ มันจะโอเคเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปช่วยหน่อย
An enemy has been defeated.
ปุ๊บนี่ โอเค
จักทำลายทุกสิ่ง
โอ้ต้องเรียกเพื่อนๆมาละ เรียกแขกมาหน่อย เรียกแขก นี่ต้องเจอนี่หน่อย นี่ ไป โอ้ทางนู้นแขกเยอะเหลือเกินไป
An ally has been defeated.
ช่วยกันหน่อยนะ ครับ โอ้แขกเยอะจริง
An enemy has been defeated.
ๆ
Double kill.
ไหวไหมเนี่ยพี่เฮ้ยจะ นี่โอเคโอเคเฮ้ยจะ นี่ครับ
Shut down.
ไปช่วยกันหน่อย ไหวไหมเนี่ยเอ้ย
จันทราลาลับ ดับอุสา
อือหือ
โบยบินเร็วรุดดุจปักษา
ครับผม
ราหูกลืนกินสิ้นชีวา
สวยสดงดงามเนาะ มีเสียงพากย์ไทยด้วย
เทพีของพวกเจ้าอยู่นี่แหละ
ต้องช่วยกันเนาะอ้าวจะไปไหนพี่ ไม่ช่วยกันเหรอ ไปไหนไปไหนไปไหนไหมเฮ้ยทางนู้นมันรวมอยู่ทางนู้นหมดเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สังเวยพลังแด่
เดี๋ยวไปช่วยแวนหน่อยนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มันมาแน่ๆไม่ต้องห่วงเฮ้ยจะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
นี่โอเค
ราหูกลืนกินสิ้นชีวา
An enemy has been defeated. นี่โอ้โห มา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 เลยมาเลย
โบยบินเร็วรุดดุจปักษา
ตายนี่แหละ อ่ะ นี่ double kill เลยครับ
เทวีรำร่าย่
นี
ย้ายกายา
มีเสียงพากย์ไทยด้วยได้อรรถรสเลยเนาะ เฮ้ย
ปีก
เอาไปกินสักครับ
ข้าจะทำลายทุกสิ่ง
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน นี่นะครับ
You have defeated an enemy.
โอเค มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ไง
An ally has been defeated.
นี่โอเค
ดับอุสา
นี่มาเอ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเกือบไม่รอดนะครับ
An enemy has been defeated.
ดีที่หลบพ้นนะครับ เรากลับบ้านกันก่อนดีกว่า
An ally has been defeated.
ช่างแม่งมันนะครับป้อมเอาชีวิตก่อน
Lauriel ตัวแม่
ไปนะครับ
เล่นกลาง
เรียกแขกเลยครับเดี๋ยว ขอกำลังสนับสนุนนะครับ เรียกแขกเรียกแขก <laughs> เขาเรียกว่าเรียกแขกครับ เฮ้เดี๋ยวผมจะไม่ไว้ใจพวกพุ่มไม้ก็นะ
เทพีของพวกเจ้าอยู่นี่แล้ว
ต้องเช็คดีๆนะครับพุ่มไม้ชวับ นี่สกินราหู สุดยอด มา เฮ้ยจะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Onslaught.
เฮ้ย
เทวีรับ Double kill.
นี่ ว้าว
An enemy has been defeated.
ประโยชน์ของอีก skin หนึ่งก็คือ มันมีเอาไว้หลบได้นะครับ <laughs> หนีได้ด้วย ต้องใช้ดีๆกันนะพี่น้อง โอเค
Your team has destroyed a tower.
เอาไงเอาไง
แมตช์นี้ใครจะมง
งั้นผมขอเรียกแขกหน่อยแล้วกัน ขอกำลังสนับสนุนนะครับ โอเค เรียก แขกเรียกแขก
Your team has destroyed a tower.
โอ้ทางนู้นมาเป็นชุดเลยอะ เฮ้ยจ๊บ
Ally has been
นี่นะครับ เรียกแขกเลย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยจ๊บ
Dominating.
ย้ายกายา
Shut down.
โอ้ยตาย
Nice assisting. Lauriel ตัวแม่ เล่นกลาง
นี่นะครับ
Has destroyed a
เรียบร้อย นะครับ
Team has destroyed a tower.
โอเคไอ้นี่ <coughs> โอเค เอาไงเอาไง
พวกเจ้าอยู่นี่
โอ้ตาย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 มันรอบเลนเนาะรอบเลน ระวังป่าด้วย มันซ่อนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันซ่อนอยู่เนี้ย นี่เจ้า นี่นะครับเรียบร้อยครับ
Ultimate.
โอเค เราจะทำตีแตกไหม โอเค โอเค
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
Your team has destroyed a
นี่เอาซิเอาซิเอาซินี่นี่เนี่ยสงสัยจะตายแล้วครับ <laughs> โอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับเราฟื้นใหม่ครับฟื้นใหม่ ไม่หวั่นไม่หวั่นมามากครับ ต้องรวมกันนะครับ จะอยู่คนเดียวเนาะ โดนรุมแล้วนั่นน่ะ ตายแล้วว่าจะ
An ally has
นี่เอาไปกินซะ นี่ต้องหลบเข้าป้อมก่อน โอ้ยโดนรุมโดนรุม
An enemy has
ต้องเตือนเพื่อนๆแล้วนะครับว่า
An ally has been defeated.
รวมตัว
รวมตัวเตรียมบวก
ใช่ ไม่งั้นก็ ใช่ไหม อย่าไปคนเดียวด้วย
แมตช์นี้ใครจะมี
นี่ นี่ ว้าย มามันคนกันมาแล้วช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยมาหน่อย ขอกำลังสนับสนุน
ต้องการกำลังเสริม
นี่ มันมามันขนกันมาแล้วโอ้โห
ปีกของข้าจักทำลายทุกสิ่ง
นี่โอ้โห เฮ้ยขอกำลังสนับสนุนหน่อย
สังเวยพลังแด่ข้า
นี่เอาไปกินซะ
ดับอุสา ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่โอ้ย
You have been defeated. Double kill.
จัดเลยเพื่อนจัดเลย
Your tower has been
ไอ้พังพินาศแล้วครับ โอ้ยจะไหวไหมเนี่ย นะครับขอไปดูเพื่อนๆหน่อยแล้วกันนะ
Enemy ultimate.
มันทำอะไรกันบ้างเนี่ย ไหวไหมเนี่ยรอดไหม ตายเรียบร้อย อ่ะฟื้นแล้วนะครับ ผมก็จะ ทำเป็นหน้าที่ support เนาะ ต้องบอกเพื่อนๆกันนะว่าอย่าไปคนเดียว โอ้ป้อมแตกแล้ว ต้องรวมตัวเตรียมบวกนะ
รวมตัวเตรียมบวก
เฮ้ย เร็ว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  นี่แหละ ไปด้วยกันไปด้วยกัน นี่มันถล่มละ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห
An ally has been defeated.
นี่เอาไงเอาไง
Lauriel ตัวแม่
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ต้องไปรวมกับไวโอเลตนะครับ ไม่งั้นเราก็อาจจะแพ้ได้นะ วับ
เทพีของพวกเจ้า
นี่โอเค
อยู่นี่แล้ว
นี่โอเคอ่ะไปไหนไปไหนไปไหนไปด้วย ไปไหนไปด้วย เอาไหมมังกรไหมมังกรไหม โอเคนะครับ เฮ้ย
An ally has been defeated.
เฮ้ยจุ๊บ นี่ ไม่รวมกันแล้วมันจะชนะได้ยังไงพี่ มัวแต่ฟาร์ม
ปีกของข้าจะทำลายทุกสิ่ง
เตือนหน่อยเตือนหน่อย
รวมตัวเตรียมบวก
อย่าไปคนเดียว มันมาแล้วนะมันขนมาแล้วนะ มัวแต่ฟาร์ม ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย เฮ้ย
Enemy ultimate.
นี่ โอเคโอ้โหตายหาละ เฮ้ยเฮ้ย นี่
Shut down.
ตาย
Your tower has been destroyed.
ไม่ไหวไหมเนี่ยเอ้ย
เริ่มเลย
นี่ จุ๊บ นี่ เฮ้ยไม่คุยไม่คุย
An enemy has been defeated.
ฮึด
An ally has been defeated.
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย
An ally has been defeated.
เอาไว้วิ่งนะครับไว้วิ่งนะครับ นี่โอ้ตายไหมตาย
You have been defeated.
แม่ ทางนู้นก็เสียชีวิตไปเยอะนะ ต้องเตือนเพื่อนๆนะครับต้องรวมตัวกัน
รวมตัวเตรียมบวก
ต้องรวมตัวกัน ไม่งั้นไม่ชนะนะ มันจะไปชนะได้ยังไงถ้าเราไม่รวมตัวกัน แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะฟื้นละ เกม ROV ต้องเป็นเกมที่เล่นเป็นทีมนะครับผม
An ally has been defeated.
ลุยเดี่ยวไม่ได้นะครับ เสียชีวิตแน่นอนไม่ต้องกลัว โอ้โหตายละ มา ขอกำลังสนับสนุน
รวมตัวเตรียมบวก จันทคราชร่ายรำ
เฮ้ย อ้าว ยังไงอ๋อโอเค ท่านยอนลุยเดียว อ๋อโอเค ในที่สุดก็ชนะจนได้นะครับผม เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า skin Lauriel นะครับราหู มันเล่นและสนุกยังไง นะครับ แต่ก็สนุกใช้ได้นั่นแหละครับ แต่ว่า เล่นรอบนี้นะครับก็รู้สึกว่าเพื่อนๆไม่ค่อยให้ความร่วมมือรวมกลุ่มกันไป ต้องรวมกลุ่มกันนะครับถ้าอยากจะชนะไปเดียวๆนี่โอกาสที่จะ แพ้เนี่ยมีสูงนะ อันนี้ถ้าทางฟลุกนะครับ เดี๋ยวกดไลค์เพื่อนๆหน่อยนะครับผม โอเคครับพี่น้องก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Lauriel นะครับ แล้วก็ skin ใหม่ของเขาที่เพิ่งจะออกมาไม่นานมานี้นะครับก็คือราหูนะ เพื่อนๆทุกท่านนะครับหวังว่าจะสนุก กับ ไอตัว Lauriel เนาะแล้วก็ skin ราหูแล้วก็การเล่นให้ดูของผมนะครับในครั้งนี้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ดูช่องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็วันนี้นะครับเอาวีเล่นให้ดู Lauriel ฉบับภาคพิเศษนะครับ skin ราหูนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านจะสนุกไปด้วยกันเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับงั้นผมขอตัวที่จะลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม